สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุดรธานีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านสุกี้นะครับ ตี๋อี้ว่างานหม่าล่านะครับ ร้านนี้อยู่ที่ตรงที่คอนโดลุมพินีทาวน์นะครับ ที่อยู่ในอุดรธานีเรานี่เอง อยู่ในตรงคอนโดเลยนะครับ อยู่ข้างหน้ามันจะเป็นตรงข้ามกับยูดีทาวน์นะครับ พอขับมารถเข้ามาเรียบร้อยเขาก็จะมีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับ ที่เป็นร้านกระจกนั่นแหละครับ พอถึงมาจอดรถเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้ามาในร้านทันทีเลยบังเอิญว่าเราไปตอนเช้านะครับ ประมาณเที่ยงพอดีร้านยังคนยังไม่เยอะปกติเขาบอกโต๊ะเห็นเก้าอี้เต็มอยู่นะมีคนรอเต็มหมดเลย พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เห็นลักษณะเป็นแบบสายพานเต็มไปหมดเลยนะครับเขาเสิร์ฟบริการแบบลักษณะเป็นเสียบไม้ เสียบไม้แล้วก็เป็นผักเป็นอะไรของอ่าพวกน้ำพวกอะไรต่างๆ ก็วางอยู่ข้างบนสามารถที่จะหยิบลงมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ที่เขาคิดราคาก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบไม้เป็นแบบที่เขาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเขาคิดเป็นจานเป็นถ้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรแต่ราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละอย่างราคาต่างกันเยอะนะครับ บางทีก็ห้ามีห้าบาทก็มีมีสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาททั้งที่ผมเป็นผมก็เลยสั่งภรรยาผมก็เลยบอกผมไม่เคยมากินเลยจะสั่งยังไงดีภรรยาบอกเคยมากินอยู่ครั้งหนึ่งนะครับกับเพื่อนบอกว่าอร่อยนะก็เลยมาลองชิมดูนะครับเขาก็จะแยกหม้อใครเป็นหม้อใครหม้อมันเรามากันสองคนกับภรรยานะครับหม้อก็จะเป็นลักษณะแบบหม้อหม่าล่านะครับเป็นซุกี้ลักษณะหม่าล่าผมก็ไม่เคยกินนะครับ ก็เลยลองมาดูแล้วก็ชิมน้ำจิ้มดูน้ำซุปดูว่าเป็นยังไง ก็น้ำซุปหม่าล่าก็อร่อยดีนะครับ พูดถึงว่ารสชาติน้ำจิ้มเขารสชาติน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปถือว่าอร่อยเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบแนวแบบรสชาติจัดจ้านอยู่นะครับ ผมมากันแค่สองคนนี้เลยสิ่งที่ผมสั่งมาก็จะเป็นเนื้อเนื้อจานสีดำนะครับ เป็นคอนโดสีดำตัวนี้ห้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งคอนโดนะครับ แล้วก็เป็นหมูหมูผมไม่แน่ใจว่าสี่สิบบาทหรือสามสิบบาทนะแล้วก็จะมีเขาก็จะมีสีของคอนโดนะครับเป็นตัวแยกว่าราคาแต่ละชิ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็มีพงมีผักใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้น้ำซุปมันหอมนะครับก็จะมีพวกข้าวโพดพวกนี้ก็จะเพิ่มความหอมของน้ำซุปได้ผมก็ใส่ลงไปก่อนเลยพวกนี้แล้วก็จะมีพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรหลายอย่างเลยใส่ลงไปภรรยาผมก็โอ้โหนี่ก็ชอบเคี้ยวก็ใส่เคี้ยวลงไปภรรยาบอกว่าอร่อยนะครับ ชอบสไตล์แบบนี้กินกระจุกกระจิกผู้หญิงนะครับ กินไม่เยอะก็ถือว่าไม่กินแล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่ก็บอกแต่สำหรับผมมาแล้วผมดูราคาแล้วก็แบบโอ้ถ้าผู้ชายสายกินไม่อยู่ขอคนไม่อยู่แน่ๆพันหนึ่งนี่ไม่อยู่แน่ๆนะฮะเพราะว่าเขาคิดเป็นราคาเป็นชิ้นนะครับอย่างเช่น เนื้อที่ผมสั่งมาก็เป็นคอนโดละห้าสิบบาทสองคอนโดก็หนึ่งร้อยแล้วครับถ้าเอามาสี่คอนโดก็สองร้อยแล้วนะครับทุกอย่างก็คือแบบเป็นชิ้นเป็นไม้ก็จริง แต่ว่าราคาเขาก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่บางอย่างตามราคาสินค้าเขานั่นแหละครับ แต่ก็ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับ ก็อร่อยเลยแหละสำหรับเป็นร้านที่แนะให้คำแนะนำว่าใครอยากไปทานก็ลองไปทานดูได้ส่วนภรรยาผมกินกระจุกกระจิกเขาก็ชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้ แต่สำหรับผมแล้วถ้าเป็นแบบถ้ากินกินเยอะนะโอ้ต้องไปร้านแบบเอ่อเขาเรียกว่าบุฟเฟ่ไปเลยดีกว่านะครับ ก็เพราะว่าจะคุ้มกว่าสำหรับพวกเรานะฮะดูแล้วก็อื้อภรรยาผมอื้อก็อยากว่าล่ะครับ เราไปกินไหนมาไหนนี่ก็ถ้าภรรยาถูกใจเราก็กินได้นะครับ ถ้าภรรยาไม่ชอบก็อดกินเหมือนกัน อันนี้เป็นปกตินะครับของคนที่มีครอบครัวอย่างเรานะครับดูดิครับผมมีก็มีผักมีตับมีอะไรที่ผมสั่งมาอันนี้ก็สิบบาทนะครับอ่าอะไรนะเลือดหมูอะไรเงี้ยสิบบาท ส่วนภรรยาผมก็จุกจิกเขาตามอย่างนี้แหละฮะนี่เขาสามารถทานได้อร่อยเขาบอก แล้วคุณผู้หญิงเขาไม่ชอบกินเยอะอยู่แล้วนะครับพอส่วนมากก็ลดน้ำหนักกันนะครับสำหรับผมแต่สำหรับผมแล้วก็แบบว่าโอ้โห มันต้องกินมาทั้งทีต้องอิ่มมันต้องคุ้มนะนี่เป็นคอนโดอย่างนี้นะครับก็แยกสีสีแต่ละสีราคาไม่เท่ากันนะครับสีแดงก็จะอีกราคาหนึ่งสีดำอีกราคาหนึ่งสีเขียวอีกราคาหนึ่งส่วนเป็นผักเป็นอะไรที่เป็นกิ๊บเป็นหนีบไว้นะนะครับกินเสร็จแล้วร้อยก็ใส่ที่กล่องนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่เสียบแล้วก็ใส่ที่กล่องไว้แล้วเขาก็จะมานับจำนวนเอานะครับว่าเรากินอะไรไปบ้างกินราคาเหลือราคาไหนไปบ้างเขาก็ค่อยมาคิดคิดเสร็จแล้วก็ค่อยไปจ่ายตังค์ทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นหมูนะครับอันนี้เป็นหมูนะครับโอ้โห เนื้อหมูเขาก็อร่อยนะครับสดสะอาดดีเหมือนกันนะฮะอร่อยเลยทีเดียวหมูเนี่ยแต่น้ำจิ้มเนี่ยเป็นร้านจิ้มเขาปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องไปปรุงเองนะครับสำหรับร้านนี้ สำหรับบางร้านเขาบอกว่าน้ำจิ้มต้องไปปรุงเองนะแต่ทีนี้ผมไม่ขอปรุงนะครับผมบอกว่าเอาตามร้านเลยที่เขาขายกันอยู่แล้วที่เขาเสิร์ฟลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็ได้น้ำจิ้มนี้มาก็อร่อยเลยทีเดียวอืม คำใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับนี่ถาดนี้จำไม่ผิดสามสิบบาทนะครับก็มีวันสามชิ้นนี่แหละครับก็ มากินก็แบบร้านอาหารร้านซุกี้เนาะก็ถือว่า ราคาของเขาก็จะอยู่ข้างล่างนี้ครับบอกราคาเราชัดเจนเลยนะครับว่าถาดไหนคอนโดแบบไหนสีไหนและราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับผมกับภรรยากินกันอยู่ประมาณนี้ผมมีเนื้อสองมีหมูสามนะครับกับรวมทั้งของภรรยามีนงมีน้ำเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราทานกันทั้งหมดก็เจ็ดร้อยกว่าบาทกับแปดร้อยบาทนะครับก็ประมาณนี้แหละ